นี่รถนี่นี่รถไป
ไปหยังโลด เฮ็ดของเพิ่นลูก
ไม่เลยครับรถไปของหมอ เย้
อืม
บ้ามาบอกแกเย็นเย็นแม่กินเขากินเขาลุ่มลายเลย
อืม
ทุกคน
อยากได้ของเล่นบัดนี้
จากไหนเพิ่งเรียน
อยากกินขนมหลายแล้วพอแล้วบ่ขนม
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อะไร อะไรนี่
เออเห็น
ใช่
อะไร
ฮะ ไอชีชื่อบ่
อืม
สิบพันเอาเลย
และ เราบ่แม่นเจ้าของร้านลูก นี่เอาไว้
ว่าเป็นเนาะเป็นตาซังเนาะ
นี่
อือฮึ
เออไปเร็วไป เย็น
มีแต่เสียงเพิ่นเบิดร้าน
เนี่ย
ไว้ๆๆเอาไว้เอาไว้ เอาไว้พอสิไปแล้วเดะนี่ ไปไว้บัด มาพี่มาเล่นนำพ่อพี่มา
พ่อคอยไม่เด้อ
อยากได้เด้ เอาไปเฮ็ดหยังสิเอาไปเฮ็ดหยังนี่ได้ ฮะ มันลิ้นบ่ได้มันบ่คืออยู่เรือนเราลูก
พ่อ พ่อ
ใช่ปะ
แม่ แม่
ใช่